ขอบพระคุณบทกลอนและคำไว้อาลัย ที่กลั่นออกจากความรักความอาลัยที่มีต่อท่านสสอมรเทพสมหมาย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับในลำดับต่อไปนี้ก่อนที่จะได้มีการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนั้น ในลำดับต่อไปการประกอบพิธีตามประเพณีนิยม จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญนายทองจันทร์ศรีสุธรรม ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงพิธีต่อไป ซึ่งในการประกอบพิธีในการ ต่อไปนี้ได้รับเกียรติจากข้าราชการครูโรงเรียนบ้านสิริขุนหาญ และโรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์ ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยพิธีกรในการอำนวยความสะดวกด้านพิธีเมื่อถึงขั้นตอนพิธีนั้นแล้วเรียนเชิญทุกท่านได้ประจำจุดเพื่อที่จะได้ปฏิบัติหน้าที่โดยลำดับต่อไปโอกาสนี้เรียนเชิญนายทองจันทร์ศรีสุธรรมได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรในพิธีต่อไปครับขอเรียนเชิญครับ
กับด้วยความเมตตาของคณะสงฆ์และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพอย่างสูงยิ่งครับ ในลำดับนี้ทางเจ้าภาพนั้นมีจิตศรัทธาในการบริจาคเพื่อการสาธารณกุศลนะครับดังนั้นก็จะเรียนเชิญ ผู้เป็น เรียนเชิญผู้เป็นภรรยาบุตรสาว บุตรชาย บุตรเขยบุตรสะใภ้นะครับเบื้องหน้านะครับเพื่อบริจาคการสาธารณกุศลและจะมีหน่วยงานที่มอบเงินสงเคราะห์ศพให้กับญาติของผู้ถึงแก่อนิจกรรม นะครับ ได้ขอนำเรียนนะครับลำดับเพื่อให้ผู้แทนของหน่วยงานได้เข้ารับ มอบถวายนะครับทั้งส่วนราชการหน่วยงานและก็วัดนะครับเป็นลำดับดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อท่านได้รับทราบนะครับอ่านชื่อและหน่วยงานก็ขอให้ท่านไว้มาตั้งแถวรอเจ้าหน้าที่จะได้ประสานงานเพื่อที่จะได้เข้ารับ มอบทุนเพื่อสาธารณกุศล ในการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ถึงแก่อนิจกรรมคือท่านอมรเทพสมหมายเป็นลำดับครับ ทางเจ้าภาพนั้นมีจิตศรัทธาอันเป็นกุศลมอบทุนเพื่อการสาธารณกุศลนะครับเป็นจำนวนเงินรวม หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับให้กับหน่วยงานองค์กรต่างๆดังนี้ครับ หนึ่งโรงพยาบาลขุนหาญ เรียนเชิญแพทย์หญิงรัชดาพรบุญเจริญผู้อำนวยการโรงพยาบาลขุนหาญครับ หน่วยงานที่สองก็จะเป็นโรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์สามโรงเรียนบ้านศรีขุนหาญสี่วัดศรีขุนหาญห้าวัดสำโรงเกียรติหกวัดไตรราชสามัคคีเจ็ดวัดโพน้อยแปดชมรมเสี่ยวขุนหาญสี่หนึ่ง เก้าชมรมข้าราชการบำเหน็จบำนาญขุนหาญสิบชมรมเพื่อนรักพศสองพันห้าร้อย สิบเอ็ด ชมรมดูแลต่อเนื่องโรงพยาบาลขุนหาญ สิบสอง โรงเรียนอนุบาลขุนหาญสี่ สิบสาม กองทุนขุนหาญไม่ทิ้งกัน สิบสี่ วัดโนนสว่าง สิบห้า วัดดวนใหญ่อำเภอวังหิน สิบหก โรงเรียนบ้านดวนใหญ่วีราชยุทธนาอำเภอวังหิน สิบเจ็ด กลุ่มโรงเรียนตำหนักไทร สิบแปด กลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทร์ สิบเก้า โรงเรียน ขุนโพกลุ่มโรงเรียนขุนโพภูไพร สิบ ยี่สิบ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขุนหาญ ยี่สิบเอ็ด ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอภูสิงห์ ยี่สิบสอง สภาวัฒนธรรมอำเภอขุนหาญ ยี่สิบสาม วงดนตรีไทยปีพาทย์ชมรมดนตรีไทยโรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์ ยี่สิบสี่ กลุ่มโรงเรียนอำเภอภูสิงห์ ยี่สิบห้า มูลนิธิเพื่อการศึกษาอำเภอขุนหาญเป็นลำดับครับ ลำดับแรกนะครับ ขุนหาญวิทยาสรรค์นะครับเรียนเชิญตามลำดับขุนหาญวิทยาสรรค์แล้วก็จะเป็นโรงเรียนบ้านสิริขุนหาญครับ โรงเรียน ครับโรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์โดยผู้อำนวยการวิไลลักษณ์ศรีทากุลนะครับโรงเรียนบ้านสิริขุนหาญครับโดยผู้อำนวยการนวพันธ์มาริรักษ์นะครับเรียนเชิญท่านผู้แทนครับ ลำดับที่สี่นะครับวัดศรีขุนหาญนะครับโดยนายสมพร เหล่าเจริญ หรือผู้แทนครับ ลำดับที่ห้าวัดสำโรงเกียรติอำเภอขุนหาญโดยนายสมเกียรติมาศศรีครับ ลำดับที่หกวัดไตรราชสามัคคีโดยกำนันทวีโพกระสังครับ ลำดับที่เจ็ดวัดโพน้อยตำบลตะวันโดยนายสำรวยอินวรรณาเรียนเชิญครับ ลำดับที่ แปดนะครับชมรมเสี่ยวขุนหาญ สี่หนึ่ง โดยนายสุพิษกะการดีครับ ลำดับที่เก้าชมรมข้าราชการบำเหน็จบำนาญอำเภอขุนหาญครับนายสุทินอินพานิช เรียนเชิญครับ ลำดับที่สิบครับชมรมเพื่อน เป็นชมรมเพื่อนรักพศ ห้าร้อยนะครับ โดยผู้ในการเมธีสู่ขวัญครับเรียนเชิญครับ ชมรมบำเหน็จบำนาญ อำเภอขุนหาญ ชมรม เสี่ยวขุนหาญสี่ สี่ขุนหาญครับ ลำดับที่สิบเอ็ดครับชมรมดูแลต่อเนื่องโรงพยาบาลขุนหาญโดยคุณ พิราพรอุ่นแก้วจากโรงพยาบาลขุนหาญเรียนเชิญครับ ลำดับที่สิบสองครับโรงเรียนอนุบาลขุนหาญสี่โดยผู้ในการธินกรมณีกุลครับ ลำดับที่สิบสามครับกองทุนขุนหาญไม่ทิ้งกัน โดยอำเภอขุนหาญเรียนเชิญนายธนกิจบุตรดีเสาปลัดอาวุโสอำเภอขุนหาญครับหรือผู้แทนครับ ลำดับที่สิบสี่ ลำดับที่สิบสี่ครับวัดโนนสว่าง ผู้แทนวัดโนนสว่างคุณวิชัยเทศราชเรียนเชิญครับ ท่านผู้ใหญ่วิชัยเทศราชนะครับ ลำดับต่อไปครับลำดับที่สิบห้า วัดดวนใหญ่อำเภอวังหินนะครับเรียนเชิญท่านกำนันกำนันวิไลบุญปลูกกำนันตำบลดวนใหญ่ครับเรียนเชิญท่านครับ ลำดับที่สิบหกโรงเรียนบ้านดวนใหญ่ลีลาศวัฒนานะครับเรียนเชิญผู้ในการโรงเรียนบ้านดวนใหญ่ ลีลาศวัฒนานะครับ วัดดวนใหญ่และก็โรงเรียนบ้านดวนใหญ่เป็นลำดับครับ ครับมอบนะครับรับแทนทั้งวัดและโรงเรียนก็ได้ครับ ครับ ลำดับที่สิบเจ็ดครับ กลุ่มโรงเรียนตำหนักไทรโดยผู้ในการทองคำรักษาวงประธานกลุ่มครับ ลำดับที่สิบแปดครับกลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทร์โดยผู้ในการพิชัยจุนวันโนประธานกลุ่มครับ ตำหนักไทรนะครับ ลำดับต่อไปครับลำดับที่สิบเก้ากลุ่มโรงเรียนขุนโพภูไพรนะครับเรียนเชิญท่านบริการโอภาสดอกพวงประธานกลุ่มครับ ลำดับที่ยี่สิบชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขุนหาญเรียนเชิญท่านกำนัน สมพลวันทองประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขุนหาญครับ โดยท่านกำนันทศพรแซ่ตั้งนะครับรับแทนครับ ลำดับต่อไปครับชม